สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเรากลุ่มที่สี่จะมาวิเคราะห์ได้จะมาใช้เครื่องวิเคราะห์ปัญหารถยนต์ ผมนายสักลินสมบูรณ์
ผมนายดินแก้วครับ ผมนายตุลตาโนครับ เอามาเร็วเลย
ตอนนี้หนึ่งนะครับ เราก็
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ
ถอดนี่ออกมาก่อน เราก็จะเสียบที่นี่นะครับ เราก็จะเปิดเครื่อง
นี่ครับเห็นไหมครับว่าจะมีรูปเครื่องขึ้นถือว่า ไฟ โชว์หน้า
เราก็ต้องมาเช็คนะครับโหลดเข้าแอป
ขั้นตอนที่สองครับเปิดเครื่องทีแล้ว
เอ็ก สี่ สาม หนึ่ง วี เราจะมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ เราก็หารุ่นตัวนี้ Toyota นะครับเรากดเข้าไป แล้วก็รอดาวน์โหลดนะครับ นี่นี่นะครับอันแรก
กดแล้วรอสักครู่นะครับ
ของเราเป็นปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ นี่เราก็จะมากดนี้นะครับ
แปลภาษา แล้วก็มา
นี่รายงานสุขภาพ
รายงานสุขภาพ
รอดาวน์โหลดสักครู่
รอ รอวิเคราะห์แป๊บนึงครับ
นี่ครับก็จะขึ้นวิเคราะห์นะครับสูบสองนะครับ
ก่อน
เราก็จะมากด
ก่อนจะล้างก่อนจะล้างก่อนจะล้าง ลบหนึ่งก่อน
แล้วเราก็จะมากดปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
เราจะมา แก้ปัญหาตรงที่ว่าขึ้นใน ที่วิเคราะห์ครับ
เรามากด reset นะครับ แล้วก็ reset เป็นขั้นตอนสุดท้ายเอ้ยยังครับยังยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ตรงนี้นะครับ อันดับแรก ปิดสวิตช์ก่อนนะครับแล้วก็ดึงอันนี้ออกครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ นะครับ จอนี้ก็จะหาย อันเป็นว่าเสร็จสิ้น เดี๋ยวผมขอ
จบการเสนอแล้วนี้ครับ